ขนมปังนี้ 1,000 บาท
1,000ไต้หวัน ใช่ก็คือ 1,100 ไทยนะคะ
1,100 บาทโอ
เวอร์แค่ก้อนแค่นี้เองอะ
้ ใช่ใช่ใช่พวกเราอยู่ที่ร้าน味觉的感动นะครับแล้วก็
ภาษานี้อ่านว่าอะไร
味觉โน感动มันเป็นภาษาญี่ปุ่นผสมภาษาจีน
ซึ่งเป็นที่ฮิตมากที่ไต้หวัน
ใช่ แล้วก็เชฟที่ทำขนมปังนี้เป็นเชฟคนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นมันก็จะแพง มันมีสาเหตุนะ
เหรอ
เพราะว่าอันนี้เรียกว่า อะไรนะเรียกว่าอะไรนะหง酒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 
คือไม่ทำกันบ้านมาเลย
红酒礼物面包 Red wine bread
ทำมาจากไวน์อ่ะ
ใช่อันนี้ทำมาจากไวน์
กินแล้วเมาเลยป่ะเนี่ย
เขาจะนวดแป้งใช่ไหมตอนนวดอ่ะเขาไม่ใช้น้ำแต่เขาใช้ไวน์
มือสั่นอ่ะอยากกินมากเลยอ่ะอยากกินมากเลยอ่ะอยากกินมากเลยอ่ะ อุ้ยหอม
มีกลิ่นไวน์ด้วย แล้วก็ดูดิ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  เขาใส่ถั่วใส่ผลไม้แห้งเยอะ แล้วก็แป้งก็หนาๆด้วยอู้
อยากกินมากเลยอ่ะคือเนื้อแน่นมากเลยอ่ะนี่นึบ
อุ้ย แน่น
นึบนึบ
แล้วก็ข้างนอกอ่ะก็กรอบๆด้วยเนาะดูกรอบๆเนาะ
ใช่ใช่กินได้เลยไหมกินได้เลยไหมกินได้เลยไหม เป็นไง
รู้สึกสุขภาพดี มันแข็งเนาะ
อุ้ยแข็งขนาดนี้ฟาดหัวหมาแตกเลยวะเนี่ย
<laughs> อร่อยนะเพราะว่ามีกลิ่นถั่ว
โอ้ยเมา
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยมันมีกลิ่นไวน์คือหอมไวน์แต่ว่ามันเป็นกลิ่นถั่วมากกว่าขนมปังอ่ะมันก็แบบแน่นๆหนา
โอ้ยเมาไวน์ ไส้แน่นมากเลยอ่ะฉันว่ามันเหมือนไม่เห็นมีแป้ง
ๆใช่มันไม่เหมือนแป้งเนาะ
โอ้ยเมา
ก็คิวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
นุบนุบ
นุ่มๆนุ่มๆ
นุบนุบนับนับนึบนึบ อร่อยอ่ะอยากกินมากเลยอันนี้คือถั่วจากจาเมกาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันแพงขนาดนี้
มันก็ใช้ถั่วแบบดีๆคุณภาพดีๆแต่รู้สึกคุ้มไหมรู้สึกคุ้มไหม1,100
ไม่
บาท
ไปซื้อขนมปังวังหลังก็ได้
หรอแล้วให้เราเลือกนะถ้าเรามีฐานะนะเราก็จะเลือก อันนี้
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเจอก็มีฐานะนะ
ฐานะยากจนโอ้ยมุกนี้ได้บ่อยมาก
ใช่
โอเคให้คะแนน1 ถึง 5ให้กี่คะแนน
1 ถึง 5ในรสชาติอะเหรอ1 ถึง 5ให้5
รสชาติให้5
เรื่องราคาล่ะให้เท่าไหร่
ให้1ขอโทษนะเชฟ
คืออร่อยแต่เราไม่คิดว่ามันควรจะต้องจ่ายขนาดนั้นนะหรือว่ามันเป็นไวน์ที่แบบไฮโซโอ้โหเฮมากหมักมาประมาณ
อ๋อใช่มันเป็นไวน์เอามาจากฝรั่งเศส
มันหมักมาประมาณ 1,000 ปีแน่ๆเลย
แต่มันอร่อยอ่ะคือเนี่ยดูดิกินไม่หยุดเลยอ่ะ
เมาเมาจริงอ่ะโอ้ยเมา
เวอร์มากเนี่ย drama queen
นี่กินไปกินมามันจะหมดจริงๆนะเนี่ย
ให้ท่านผู้ชมกิน
กินไม่ได้ละสิมาเอากลับคืนมา
ยังไม่จบนะคะ วันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 8 เมษายน จะมีงานหนังสือแห่งชาติที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาที่บูธไต้หวันนะคะ มาเจอกับพวกเราแล้วก็ถ่ายรูปกับพวกเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยวเทศกาลบอลลูนที่ไต้หวันด้วยกันค่ะ
ไม่ใช่ดูเฉยๆนะครับ พวกเราจะไปพาไปขึ้นบอลลูนเลย
วู้
ตื่นเต้นทำไมวะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ พวกเราจะไปงานวันที่ 31 มีนาคม เวลาบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ ไปเจอกันได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
ถ้าไม่สะดวกไปเวลานั้นนะ ก็มาถ่ายรูปกับแซนดี้พวกเราก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลด้วยนะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ
เจอกันที่บูธไต้หวัน
ดี